พอเราอายุเยอะขึ้นแล้วอย่างเงี้ยพอกินน้ำอัดลมเยอะๆเริ่มแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมีผลต่อกระดูกปะวะเพราะว่าแบบเริ่มกระดูกกระเดี่ยวแบบปวดหลงปวดหลังปวดเข่าก็เลยคิด
วัยวัยก็เกี่ยวพี่
เออคิดว่าแบบเฮ้ยน้ำอัดลมแม่งมีส่วนปะวะไปโทษน้ำอัดลมอีกเอออยากเลิกอยากเลิกน้องปุ้งมีคำแนะนำอะไรไหม
อยากเลิกเหรอ อยากเลิกใช่ไหม
เออ
ก็น้ำอัดลมอืมคิดหนูกำลังให้พี่อ้อแบบว่าหาสิ่งอื่นมาแทนที่น้ำอัดลมเวลานึกถึงน้ำอัดลมแล้วให้ไปนึกถึงอะไรที่พี่น้ำอะไรที่พี่ไม่ชอบอะเอามาแทนที่มันเวลานึกอยากจะกินปุ๊บใช่ไหม
เออ
เอ่อน้ำอัดลมนี่พี่ชอบอะไรโค้กเป๊ปซี่อะไรพวกนี้
ทุกอย่างเลยที่เป็นน้ำดำ <laughs> เออเออชอบน้ำด
น้ำดำเอาเป็นน้ำสีดำแล้วกันเนาะ แล้วถ้าเป็นน้ำสีดำเป็นพวกเครื่องดื่มสีดำมันมีอะไรมั่งที่พี่อ้อไม่ชอบที่เป็นสีเหมือนน้ำอัดลมที่พี่ชอบอ่ะ
ำน้ำดำที่พี่ไม่ชอบหรอ
เออ
ซุปไก่ไม่ชอบเคยกินเออเคยกินครั้งหนึ่งแบบแทบอ้วกอ่ะจริงๆรู้สึกพอได้กลิ่นแล้วกินเข้าไปแบบแค่จิบหนึ่งนี่แบบอือหือ
ซุปไก่ไม่ชอบ อือหือ
มาเลยเอออันนั้นอ่ะเออใช่
จำจำความรู้สึกนั้นไว้นะ แล้วพอเวลาพี่อยากกินน้ำดำที่เป็นน้ำอัดลมให้นึกถึง
อ๋อ
เอ้ยมันคือสีมันเหมือนกันแล้วไงพี่อ้อสีมันเหมือนกันละอันดับแรกใช่ไหม
เออ คือถ้าจะยกน้ำอารมณ์ขึ้นมาให้พี่นึกถึงเป็นซุปไก่ที่พี่ไม่ชอบ
เออ เออสมมติกำลังอยู่ในมือถ้าเกิดเราสติเราพลั้งเผลอเช่นเออฉันเปิดน้ำอัดลมมาละนู่นนี่นั่นฉันดันไปซื้อมาละแล้วเปิดมาเห็นสีปุ๊บพี่อ้อให้รีบนึกเลยเฮ้ยซุปไก่เฮ้ยกินเฮ้ยจำได้มันเฮ้ยเราไม่ชอบเออวาง
อื ม กำลังคิดอยู่ว่า ได้ไหมวะ <laughs> ต้องลองต้องลองหรือไม่แบบเฮ้ยถ้าลงทุนหน่อยกูพกซุปไก่ไปทุกที่แล้วพอจะสั่งน้ำอัดลมกูเทซุปไก่ลงไปน้ำอัดลมแล้วก็จิบได้ไหมวะเอออันนี้ถือเป็นการ
ค่อยๆลด ลองดู อย่างนั้นก็ได้ ประเด็นประเด็นก็คือกลัวว่าเอ้ยอันนี้ซุปไก่ฉันรู้แล้วฉันไม่ชอบฉันลืมไปว่าฉันอยากอยากอยากหยุดน้ำอัดลมมันก็ใช้สองวิธีควบคู่กันนะพี่อ้อเผื่อเผลอตัวซื้อมาแล้วน้ำอัดลมก็ให้นึกว่าอุ๊ยจำได้แล้วมันเป็นสีเดียวกับอีน้ำที่เราไม่ชอบเลยอย่างนี้ไง
ใช่ อ่า อ่า เออเออเออ
หรือว่าจะพกไว้เห็นเห็นอยากกินโค้กหันไปปุ๊บอ้าวนี่ซุปไก่ไม่เอาไม่เอา
เอ้ยพี่ว่าอันนี้ก็ได้นะอารมณ์เหมือนไอเนี่ยคนกลัวผีแล้วพกพระเออพอเวละ
อืม เอาซุปไก่มากันไว้
เออกูมีซุปไก่ติดอยู่ในกระเป๋าตลอดพอจะกินคำซุปไก่แล้วนึกได้เอ้าจะต้องเลิกนะพัดลม
หรือไม่แน่ ไม่แน่เห็นมันบ่อยๆพี่อาจจะชอบกินซุปไก่ก็ได้
เออ
เปลี่ยนจาก
ไม่รู้ เอ้ยแต่แม่งโคตรประอืดประอมอ่ะจริงๆอืมแต่ยังไม่ยังไม่เคยลองที่มันเป็นอะไรวะรสช็อกโกแลตที่มันจะขายเด็กอะไรอย่างเงี้ย
เลอ แล้วก็ เออหรือกลับกันหรือกลับกันพี่อ้อฉันอยากกินซุปไก่แล้วฉันรู้ว่ามันมีประโยชน์กว่าน้ำดำที่เป็นน้ำอัดลม
อ่าฮะ อืม
กินไปแล้วให้นึกว่ากินน้ำอัดลม
อ่ะน้ำอัดลมอ๋อสลับกันไปสลับกันมาสมองแม่งตีกันสรุป
เออให้มันคลุกเคล้ากันอยู่ในหัวเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูมันมีหลากหลายวิธีที่จะจริงๆมันขึ้นอยู่กับใจพี่ถ้าใจว่าจะเลิกก็คือเลิกได้แต่อันนี้เป็นแค่เทคนิควิธีการเล็กๆน้อยๆก็เอาไปว่าตอนนี้ตัดของดำเอ้ยน้ำดำของดำนี่เราละ
เออ อืม อ่า อ่า เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยออกไปก็ให้นึกถึงว่าโอ้มันคือตระกูลเดียวกับซุปไก่แหละไม่กินดีกว่า
อ่า
อ่าอย่างนี้ดีไหม
ได้เดี๋ยวพี่ไปลองทำดูเออแต่ไอไอไออารมณ์ที่แบบเฮ้ยพกซุปไก่ไว้ในกระเป๋านี่ก็
อืม ได้มันพกพระพี่อย่า
ก็เป็นเออใช่ก็เป็น
อย่าถึงขนาดต้องห้อยคอแล้ว
<laughs> คือกูจะว่ากูบ้าดิเออ
<chuckles> เอาฝาซุปไก่ห้อยคอ
ก็ดีนะพี่ว่าไม่ไม่มันอารมณ์มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเหมือนกันนะ
อืม
ว่าแบบเออเราพกมันเพราะว่าเราอ่ะต้องการจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นเหมือนเครื่องระลึกถึงอืม
เครื่องเตือนใจเออก็ดีนะ
ได้ได้
เราพกซุปไก่คงไม่มีใครว่าเราบ้าเขาต้องว่าเราเป็นสาย healthy สุขภาพ
เออเออเออ
ไปไหนก็พกซุปไก่ไป
ได้ thank you น้องกุ้งอันนี้เผื่อใครจะเอาไปลองใช้ลองทำบ้างนะเผื่อใครอยากจะแบบเลิกอยากเลิกน้ำอารมณ์แบบพี่อะเราเราติดมันเพราะอะไรวะน้องกุ้งเราติดมันเพราะรสชาติหรือเราติดเพราะมันเพราะความเคยชิน
เออ เออ เราอื่นลองดู สะใจเออสะใจอย่างกุ้งเนี่ยถ้าเกิดกินอะไรเผ็ดๆอ่ะอย่างส้มตำเนี่ยต้องขาดไม่ได้ต้องมีมันเพราะรู้สึกว่ามันเข้ากันแต่ตอนหลังก็รู้สึกว่าอ่ะไม่เอาละ
เรา อืม มันเพิ่มรสชาติเนาะเออ
เออก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาละเดี๋ยวลองปรับดูก็มันทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าเรายังไม่สามารถหักดิบได้แต่ถ้าอยากหักดิบเลยใช้วิธีอย่างที่เราพูดอะได้เลยเห็นเลยอุ้ยซุปไก่ไม่เอาน้ำดำแบบนี้ไม่เอาก็วาง
อืม อืม อื ม
เอออย่างกุ้งมันใช้วิธีลดๆเอาเมื่อก่อนกินเยอะกินแทนน้ำเมื่อก่อนอะ
เหรอ
เออแต่กุ้งลดลงเยอะ
เออ
แต่ยังไม่ได้คิดว่าจะเลิกแต่ลดลง
เออพี่ยังไม่ไม่ขนาดกินแทนน้ำแต่กินแม่งทุกวันเลย
ก็ประมาณนั้นแหละหนูไม่น้ำเปล่าไม่กระดกอ่ะ
<laughs> ก็ไม่ ก็ไม่ได้เพราะเรานึกเรานึกนะถ้าเรากินทุกวันอะสมมติวันละกระป๋องใช่ป่ะสามสิบวันเนี่ยมันมีแบบสะคือนึกภาพอะสามสิบกระป๋องที่วางอยู่แล้วปีหนึ่งนี่แม่งเออแล้วร่างกายที่เรากินเข้าไปอะคือมันก็ไม่ถึงกับขนาดแบบยังไงวะดูดูเป็นอันตรายมากถูกป่ะน้ำอัดลมก็ยังดีกว่าพวกเครื่องดื่มที่เป็นของมึนเมาถูกป่ะเออแต่ว่ามันก็ไม่ดีกับสุขภาพอะแหละอืม
อืม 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 เออ
คน healthy อย่างเรานะเราก็อยากที่จะมีสุขภาพดี
ว่าพกซุปไก่นี่แหละดีละพกไว้เผลอๆวันดีคืนดีเราอาจจะชินกับกลิ่นมันก็ได้พี่
เออ ป่ะป่ะเดี๋ยวลงลงแล้วลงไปซื้อซุปไก่มาติดใส่กระเป๋าไว้เลย
กริ๊บ เออโอเคค่ะแค่นี้ค่ะ
ไปละสวัสดีค่ะ